สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถถังแห่งยุคอนาคตที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิวัติสนามรบของไทยในปี 2026 กับ DoomLeviathan T88 รุ่นใหม่ล่าสุดรถถังที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ดุดันยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสายเหล็กหนัก ต้องไม่พลาดคลิปนี้เด็ดขาด DoomLeviathan T88 เป็นรถถังยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือของหน่วยงานวิจัยทางทหารของไทยร่วมกับพันธมิตรเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โครงการนี้ใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนานานกว่า 4 ปี โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างรถถังที่สามารถต่อสู้ได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือเมืองรวมทั้งรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่อย่างสงครามไซเบอร์และอาวุธพลังงานสูง รูปลักษณ์ภายนอกของ DoomLeviathan T88 โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและมีการติดเกราะป้องกันรอบคันในระดับ Modular Composite Armor ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนหรือเสริมชิ้นส่วนเกราะเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ การเคลือบผิวด้วยสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากอุปกรณ์ของศัตรู ยิ่งไปกว่านั้นยังมีระบบพรางตัวแบบ Thermo Adaptive Coating ที่ช่วยให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ด้านอาวุธ DoomLeviathan T88 มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 140 มิลลิเมตร แบบ smoothbore รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีความสามารถในการยิงกระสุนพลังงานสูง Hypervelocity Projectile และกระสุนเจาะเกราะพิเศษ APFSDST ที่สามารถทะลวงเกราะของรถถังหนักยุคปัจจุบันได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 12.7 มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมระยะไกล RCWS สำหรับจัดการภัยคุกคามในระยะประชิด ที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือระบบปล่อยโดรนจู่โจมอัจฉริยะ ซึ่งถูกติดตั้งไว้ในช่องเก็บด้านหลังของตัวถัง สามารถปล่อยโดรนจิ๋วบินขึ้นไปสอดแนมหรือโจมตีเป้าหมายแบบเจาะจง ตัวโดรนมีระบบนำวิถี AI และการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์กับศูนย์ควบคุมภายในรถถัง เพิ่มขีดความสามารถในการสู้รบทั้งใกล้และไกลในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในรถถังไทย ระบบควบคุมของ DoomLeviathan T88 ก็ถือว่าทันสมัยสุดๆ โดยใช้เทคโนโลยี Command Interface แบบ Holographic Touch และ AI Assistant ที่ชื่อว่า KRATOS ซึ่งช่วยประเมินสถานการณ์รบแบบเรียลไทม์ คำนวณเส้นทางหลบหลีกและแนะนำยุทธวิธีให้กับพลขับและพลยิง มีระบบตรวจจับและเตือนภัย 360 องศารอบตัวพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายทุกประเภท เครื่องยนต์ของ DoomLeviathan T88 เป็นแบบไฮบริดเทอร์โบดีเซลและระบบเสริมพลังงานไฟฟ้าแบบ supercapacitor ซึ่งให้แรงม้ารวมกว่า 2,100 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ มีระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกที่สามารถยกหรือลดระดับตัวถังได้ตามสถานการณ์ ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างลื่นไหล ในด้านการป้องกัน DoomLeviathan T88 ยังติดตั้งระบบ Active Protection System APS รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือกระสุนต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาได้แบบอัตโนมัติ มีระบบ Laser Defense ที่สามารถยิงแสงเลเซอร์แรงสูงเพื่อเบี่ยงเบนการนำวิถีของอาวุธศัตรู รวมทั้งระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์แบบ jammer 5G ที่สามารถปิดกั้นสัญญาณควบคุมอาวุธนำวิถีได้ ภายในห้องโดยสาร DoomLeviathan T88 มีความสะดวกสบายอย่างเหนือระดับ โดยมีที่นั่งสำหรับลูกเรือ 3 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับและพลยิงพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ที่สามารถแชร์ข้อมูลร่วมกันได้ในทันที มีระบบกรองอากาศระดับสูงสำหรับป้องกันสารเคมี เชื้อโรคหรือฝุ่นรังสีจากสนามรบนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และระบบกันสะเทือนภายในห้องโดยสารเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือระบบ AI Combat Mode ของ DoomLeviathan T88 ซึ่งสามารถสั่งให้รถถังเข้าสู่โหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยที่ไม่ต้องมีคนควบคุม AI จะประเมินเป้าหมายวิเคราะห์ภูมิประเทศ และดำเนินการสู้รบได้เองแบบอัจฉริยะ ทำให้ลดความเสี่ยงต่อชีวิตของลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบในสถานการณ์ที่อันตรายสูง นอกจากนี้ DoomLeviathan T88 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายการรบแบบ Network Centric Warfare ของกองทัพไทยได้อย่างสมบูรณ์ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่น เช่นอากาศยานไร้คนขับ UAV หน่วยรบภาคพื้นและศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ ช่วยเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพขององค์การโจมตีแบบรวมศูนย์ ในด้านการบำรุงรักษา DoomLeviathan T88 ถูกออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้อย่างรวดเร็วโดยใช้ระบบ Quick Maintenance Module ที่สามารถถอดเปลี่ยนชุดเกราะเครื่องยนต์หรือระบบควบคุมได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีระบบ Self Diagnostic ที่สามารถตรวจสอบความผิดปกติของชิ้นส่วนต่างๆ และแจ้งเตือนไปยังศูนย์ซ่อมแบบอัตโนมัติ สำหรับแผนการประจำการ DoomLeviathan T88 กองทัพไทยตั้งเป้าว่าจะจัดเข้าประจำการในกองพลทหารม้าชั้นแนวหน้าทั้งในภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้ภายในช่วงปี 2026 ถึง 2028 โดยเริ่มจากการทดสอบในสภาพสนามจริงทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อประเมินประสิทธิภาพก่อนนำมาใช้ในภารกิจสำคัญ เช่นการต่อต้านการบุกรุกการป้องกันชายแดนและการรบเชิงรุกในระดับลึก โดยรวม DoomLeviathan T88 ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่เป็นแพลตฟอร์มการรบแห่งอนาคตที่รวมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดมาไว้ในคันเดียว ทั้งด้านอาวุธการป้องกันการเคลื่อนไหวและการสื่อสารเรียกได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมรถถังไทย และเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยมีศักยภาพในการสร้างระบบยุทโธปกรณ์ระดับโลก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถถังไทยรุ่นใหม่ และเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ระดับโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ